มึงกลัวไหม บอกให้แอบดูไว้เถอะ
หายเข้าเวรรถน้ำมึงไปอยู่บ้านอะ กว่ามึงจะมาจากบ้านมา อบต. เมื่อไหร่มึงจะมาถึงอะ ไอ้เชี่ยมึงนะ พวกมึงต้องป้องกัน มึงต้องอยู่ อบต. ไม่ใช่ไปนอนอยู่บ้าน
นี่มันหน้าแล้งแล้ว ฟืนไฟมันไหม้
ทำงานแม่งเมื่อไหร่ก็อยู่แต่บ้านชาวบ้าน
ว่าพยายามไปเติมตำแหน่งว่ะ
มันสงบแล้ว ไหม้หมดหลังแล้วดิ
ใครบีบเล่น
มีรถน้ำมาดับเลยอะ
เอ็ง
ไม่รู้ ไม่รู้ มาสอบสวนเอง มาดูเอง เป็นร้อยเวรน่ะ มาหาสาเหตุเอง
มึงมาไฟดับหมดแล้ว
เออ แบบไหน